สวัสดีครับวันนี้ เรามาชวนกันคุย เรื่องวงจร ไฟ lighting กับไฟจอครับอาการนี้เราเจอบ่อยนะครับ หน้าฝนนี่เจอบ่อยเพราะว่า วงจรนี้จะเวลามันโดนน้ำนะครับวงจรนี้จะรับวงจรพอรับวงจรปุ๊บ ตัววงจรนี้จะทนทนกระแสที่สูงกว่าที่วงจรออกแบบมาไม่ได้แล้วมันก็จะมีตัวที่ขาดตัวที่ไหม้ เป็นอาการที่ทำเงินให้ค่อนข้าง เยอะสำหรับร้านที่รับซ่อม Android บ่อยๆประจำ อาการคือเปลี่ยนจอแล้วหรือภาพมาจอ เพิ่มแสงไม่ได้เห็นภาพลางๆพักได้นิ่งแสงได้แต่ไม่ขึ้นนะ เกิดจากตัว lighting ด้านล่างมันไม่ทำงาน วงจรนี้มองง่ายครับถ้าเราเข้าใจ เราก็จะซ่อมมันได้มันไม่ค่อยจะยุ่งยากมาก ถ้าตัดออกมา เราเห็นในบอร์ดอ่ะเรา เราตัดมาแค่วงเนี้ยวงเดียว วงเนี้ยวงเดียว ชาวบ้านก็จุ่มเนี้ยจุ่มเดียวไม่ต้องไปมองอย่างอื่นครับ ก็จุ่มเนี้ยครับแค่เนี้ย ในวงในวงจรมือถือเนี่ยผมมีวงจรที่แรงดันสูง หลักๆอยู่เท่าที่ผมจำได้มีสามสามที่ครับสแกนลายนิ้วมือ เอ่อไฟแฟลชแล้วก็ เนี่ย คุม backlight วงจรคุม backlight วงจรคุม backlight โดยปกติเอ เขาตีตีแรงดันไว้ที่ประมาณห้าสิบโวลต์ห้าสิบโวลต์ และการทำงานของวงจรนี้ ไม่ยากครับ ก็ไฟเข้ามาผ่าน สี่สองตัว ตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็แต่วงจรบางจรก็ผ่านแค่สี่ตัวเดียวนะครับเป็น คุมเอ่อเป็น C ที่ช่วยช่วยช่วยคุมแรงดันให้มันคงที่แล้วก็กรองกระแส เข้ามาผ่านคอย L ความขดลวด แล้วก็ ผ่าน C C ตัวนี้จะเป็น C ที่ สร้างความถี่เพิ่มแรงดัน เพิ่มแรงดันสร้างความถี่เพิ่มแรงดันแล้วความแรงดันก็จะผ่าน ตัว ไดโอด คุมไฟให้ไปทางเดียวนะ ก็วิ่งไปแล้วก็ผ่าน C ทนแรงดันสูง เพื่อกรองกระแส แล้วก็ไป เท่าที่ ขาแอโนดของ Lighting แล้วก็ ออกมาผ่านแค่ตัว วิ่งมา ตัว อาร์ สองตัวนี้ก็จะทำการ ทำหน้าที่ในการ คุมกระแส โดยโดยโดย อาร์ สองตัวเนี้ยจะปัดกระแสให้วงจรเนี้ยมันกินอยู่ได้ประมาณ สี่จุดสี่หนึ่ง แอมป์ ก็เนี่ยครบแล้ว ได้เครื่องมาอันดับแรกเลยที่เราต้องต้องทำคือ วัดค่าไดโอด ฝั่ง reverse นะครับก็จิ้มเลย แดงจิ้ม ground ดำก็จิ้มตามขาเลยครับว่ามีค่าปกติไหมมีค่าตัวไหนผิดปกติจาก ที่ควรจะเป็นไหม จิ้มขาหนึ่ง ขาสามขาเจ็ดนี่ไม่ต้องขาเจ็ดนี่คือขาที่อยู่ใต้ใต้เม็ดนะครับขาสาม ground อันนี้ขานี้ไม่ได้ใช้ขาห้าขาหกขาสี่ก็ปกติ ถ้าปกติดู step ต่อไปครับ ว่ามีไฟไหม เข้าไฟตรงนี้มีแบตเนี่ยหนึ่งเนี่ยเป็นไฟแบตครับแรงดันเท่าแบต แม้กระทั่งตำแหน่งนี้ก็เป็น แรงดันเท่าแบต นี้แบบนี้ ก็แรงดันเท่าแบต ถ้า ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มี ก็วัดดู L L ไฟก็แจ้งเสียงครับ หัวท้ายดังปี๊ดไหมถ้าดังปี๊ด ก็ เช็คตัวอื่นก่อนถ้าไม่ดังตี๊ดก็แสดงว่า L ไฟขาด เอา L ไฟออกไปตอนนี้ ไดโอดไดโอดเอ่อวัด วัด วัดหัวท้ายครับฝั่งหนึ่งต้องมีค่าฝั่งหนึ่งไม่มีค่าไม่ต้องเอาหลักการอะไรมากมาย แต่ถ้ามีค่าต้องสองฝั่งไดโอดไปแล้วครับก็หาไดโอดใหม่มาเปลี่ยน เช็คดู ว่าวงจรนี้มีลัดวงจรไหม บวก ลบลัดดูลัดวงจรไหมถ้าไม่ลัด ถ้า ถ้าค่าไดโอดก็ปกติ หาจอมาเปลี่ยนใหม่ก่อนครับ หาจอมาเปลี่ยนใหม่ก่อนจอหนึ่ง ก็ยังไม่ชัวร์เอาจอจอเพราะว่าผมผมเคยเจอนะครับที่ว่าผมสั่งจอมาแล้วจอใหม่ๆเนี่ยคิดว่าจอไม่มีปัญหาแต่ค่าปกติทุกอย่าง ก็ไล่เปลี่ยนทั้ง C ทั้ง L ต้องเปลี่ยนสองตัวนะครับ ว่าค่าตัวอื่นมันปกติ C L คิดว่า C เอ่อ L เพราะว่า L ถ้า L ช็อตรอบเนี่ยมันก็มีเสียงนะครับถ้ามันช็อตรอบมันก็มีเสียง ก็ไล่เปลี่ยน อ่าตัว C ก็ค่าเดียวปกติแล้วก็เปลี่ยน ก็ยังไม่มาสุดท้ายเป็นที่จอนะครับก็ เป็นสิ่งที่เจอ ก่อนหน้านี้เอ่อเรื่องอย่างหนึ่งถ้าถ้า C ถ้า C ฝั่งฝั่ง ฝั่งแรงดันสูงฝั่งนี้นะครับมันเสียมันไหม้ อย่าลืมนะครับเดินสังเกตดีผมมาดูบอร์ดด้านล่างที่เป็นบอร์ดจริงๆนะครับของรุ่นเนี้ย เห็นไหม C สองตัวเนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันไหมครับเหมือนกัน หน้าตา เหมือนกันเลยขนาดไซส์เท่ากันด้วย แต่อย่าลืมนะครับ นี้กับนี้ ทนแรงดันได้ไม่เท่ากัน เอาไม่ใช้แทนกันไม่ได้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยน C ถ้าเกิด C ตัวนี้ไหม อย่าง C ตัวนี้ไหมนะครับ C ตัวนี้ไหม อะไรที่ตัวนี้ไม่อ่ะ สามสามพิโก้พลังพิโก้พลังทนแรงดันที่ห้าสิบโวลต์ ตัวนี้ พิโก้พลังน้อยมากนะครับทนแรงดันได้ที่ห้าสิบโวลต์ ก็ต้องเอา ตัวที่ทนแรงดันห้าสิบโวลต์มา แล้วมากกว่าสามสามพิโก้พลัง ต่ำกว่าไม่ได้นะครับแต่มากกว่ามากกว่าก็ไม่ผลมากกว่าเยอะนะ แต่มากกว่าได้ครับได้ เรามาใส่ได้ แต่เราไม่สามารถเอา C ที่เราไม่รู้จักว่ามันทน แรงดันได้เท่าไหร่มาใส่ไม่ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยเอาอย่างเงี้ยวงจรเนี้ยใกล้ๆกันเนี่ยด้านล่างนะ อันเนี้ยแบบเนี้ย สองตัวเนี้ย C สองตัวเนี้ยทนแรงดันไม่เท่ากันนะครับเอามาใส่ได้นะครับผมเคยใส่สมัยที่ผมยังมองวงจรไม่เป็นนะ พอผมเคยมาใส่มันติดใช้งานได้แต่ผ่านไปอาทิตย์เดียวลูกค้ากลับมา ไม่ตำแหน่งเดิมครับ อาการไม่ตำแหน่งเดิมถ้าเรามั่นใจว่าเราใส่ใส่ใส่ C ถูกมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ วงจรเนี้ย มันจ่ายกระแสเกินที่ตัววงจรมัน จะสามารถจ่ายได้ ตัวที่มันจะขาดคือ L กับ C แรงดันสูง มันจะไหม้อันนี้ขาดอันนี้ไหม้ อันนี้ขาดอันนี้ไหม้หลังเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเสียจะเสียโซนด้านหลัง โซนกระแสโซนแรงดันสูงโซนด้านหน้าไม่ค่อยจะเสียหรอก นั่นนะโซนด้านหลังแรงดันสูงสองตัวนี้แหละ กับ L มันจะขาด หรือไม่ก็ไอ้นี่ ไดโอดเนี่ย หนึ่ง สองเนี่ยตัวที่มันจะเสีย ถ้าเราเปลี่ยน โดยที่เราไม่รู้เอ่อโดยที่เรา ไม่รู้ว่ามันเกิดการลัดวงจร กระแสมันเกินจากที่ควรจะเป็นในวงจรเนี้ย สี่จุดสี่ มิลลิแอมป์ ถ้าเราเปลี่ยน มันใช้ได้นะ แต่มันไม่ทน ผ่านไปนิดนึงก็ลูกค้าก็จะกลับมา เราต้องดูว่าเราเราเราต้องเช็คนะครับถ้าเครื่องโดนน้ำเนี่ย วงจรเนี้ย มัน มันเช็คยังไง ก็เปลี่ยนจอครับเอาจอให้ชัวร์ก่อนแล้วก็ดูว่าค่า R สองตัวนี้มันเพี้ยนไหม ถ้าไม่เพี้ยนแล้วจอเปลี่ยนใหม่ส่วนใหญ่ก็จะ แต่ถ้าจอไม่เคยเปลี่ยนแล้วโดนน้ำมาเนี่ยแล้วพวกนี้ไหม้แล้วเราเปลี่ยนแล้วมันหายเปิดเปลี่ยน แล้วลูกค้ากลับมาอีกนั่นแสดงว่าจอ จะกินกระแสเกินอาจจะมีตรงไหนลัดวงจรแต่มันยังสามารถใช้งานได้ลัดอยู่แต่มันไม่ได้ถึงขนาดช็อตลงกล่าว มันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่มันทำให้วงจรเนี้ยแบก จ่ายกระแสที่มันมันมันเกินกำลังที่มันเขาออกแบบมามันก็เกิดมีตำแหน่งที่ไหม้แค่นั้นเองครับ เราก็มันมีแค่เนี้ย ได้ดูมีไฟไหมเอาหลักการง่ายๆมีไฟไหมมีไฟไหมมีไฟเท่าแบตไหมมีไฟเท่าแบตไหม ค่าไดโอดครบทุกขาไหม ถ้าค่าไดโอดครบทุกขา มีช็อตไหมมีสีต่างๆสีแล้วมีช็อตไหม ก็จบแล้วครับแค่นี้แค่นี้ก็น่าจะน่าจะเห็นอาการแล้วว่ามันเสียตรงไหน แล้วเป็นอาการที่ น่าจะทำเงินให้บ่อยนะครับ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งเจอบ่อย เพราะว่าถ้าลูกค้าใช้เครื่องไปสักพักแล้วกาวลูกค้าเสื่อม กาวมันไม่สนิทกันด้านล่างหรือด้านข้างมีน้ำซึมเข้าไปได้มันก็จะทำให้วงจรเนี้ยวงจรไอไอไอขับขับขับไอ ขับ แอล ซี ดี Lighting เนี่ยมันมันมันช็อต มันทำให้มันถูกบังคับให้จ่ายกระแสเกินที่มัน จะจ่ายได้ มันก็ขาดแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยง่ายๆเลย ถ้าเรารู้ ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องเราก็ต้องควรรู้ว่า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 สี เอาง่ายคือถ้าสีด้านหลังเนี่ย ต้องหาสีด้านหลังมาเปลี่ยนครับ เป็นรุ่นเดียวกันครับถ้าเรามีพวกไอ้ลายวงจรเราก็จะรู้ว่ามันค่าเท่าไหร่ เราควรเปลี่ยนให้ตรงค่าหรือสูงกว่าได้ครับแต่ไม่ควรต่ำกว่า แล้วไอ้สีตรงนี้ต้องทนแรงดันได้ตามที่วงจรระบุ ห้าสิบโวลต์เพราะเอ่อถ้าถ้าตอนที่ขณะที่ตัว Lighting ทำงานเนี่ยตัววงจรนี้เริ่มต้นที่สิบสองโวลต์ถึงห้าสิบโวลต์นะครับขึ้นอยู่กับเราปรับ เอ่อเอ่อ ปรับ ความสว่างบางสว่างน้อยสว่างมาก ก็วงจรมีแค่นี้จริงๆวงจรนี้เป็นวงจรที่ทำเงินให้ ให้เพื่อนช่างได้ได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราเข้าใจ อาการนี้ก็เป็นอาการที่เห็นแล้วยิ้มครับได้เงินแน่ๆอะไรหาง่ายด้วยครับยิ่งยิ่งไอซีเนี้ยไอซีหกขาเนี้ยไอซีหกขาเนี้ย มีกับทุกรุ่นนะครับวงจรมันผมเคยเอาเบอร์ที่ไม่เหมือนกันเลยเอามาใส่มันใช้งานได้นะแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่ไม่มีความไม่กลับมา มันเปลี่ยนได้จริงๆมันเปลี่ยนได้จริงๆขาหนึ่งขาสองขาหนึ่งขาสามมันจะเหมือนกันเลยครับขาขาหนึ่งขาสามขาสองไม่ได้ใช้งานก็จะเหมือนกันขาห้าเป็นขาอ่าคุม ขาที่รับคำสั่งมาในการเพิ่มแสงลดแสง ขาหกขาสี่คอมอยู่กับ L คอย เนี่ย แค่นี้จริงๆเราเอาเราเอาไปทำดูนะครับ น่าจะพอมีงานแล้วพอถ้าเราเห็นงานเราก็จะยิ้ม งานนี้ได้ตังค์แน่ แต่ตีเป็นการซ่อมบอร์ดนะครับดังนั้นราคามันจะค่อนข้าง ทำเสร็จอันหนึ่งก็น่าจะ คือค่อนข้างประทับใจครับค่อนข้างนี่แบบเราคิดราคาได้ ฝากเป็นแนวทางครับผิดถูกตรงไหนแนะนำได้นะครับผมพูดผิดตรงไหนคอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณครับ